สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Tomuto กันอีกแล้วในเกม Fabled Legacy นั่นเองมาโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการมาก ดูดิทุกคนแต่ละคนโอ้โหอลังการกันเหลือเกิน เนี่ยเกมแบบออนไลน์ตีบวกสมัยก่อนนะแบบพวก อะไรนะมิวอะไรพวกเนี้ยนะ <laughs> เอฟเฟกต์อลังการมากเออเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันไปพูดถึงก็ลงดันก่อนเลยนะ ตอนนี้ ไอ ดี หลักก็อยู่ในช่วงที่กำลังหาเกมใหม่เล่นอยู่นะทุกคน <laughs> เราก็จะตะเวนหาเกมไปเรื่อยๆนะเผื่อใครอยากดูเกมนู้นเกมนี้บ้างนะอืมได้เปิดโอกาสให้เล่นเกมอื่นกันบ้างนะเพราะว่าตอนนี้เรามีสอง ไอ ดี แล้วนั่นเองเกมนี้ก็เป็นเกมเล่นสนุกๆนะลง dungeon เงี้ยนะหาของเอาของที่แบบดีๆมาใส่เรื่อยๆเรื่อยๆอัพกงอัปเกรดอะไรพวกนี้นะอืม ตอนแรก โอ้โหดูอาวุธให้มาตอนแรก อืมฮึมีช็อคกับสเต็ป มีดาบกับคาถาเวท อ่ะอันนี้ spell ได้เป็นไล่เวทปะ ลอง นี่ใส่ได้ปะใส่สองอันเลยได้ไหม อ๋อไม่ได้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะอ๋อแต่ spell ใส่สองอันได้โอเค ตอนนี้เราก็ได้ไล่เวทสองครั้งแล้ว <laughs> มาถึงก็เอาใบไม้ ปัดเป่าเลยนะโอ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> เดี๋ยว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  ยังไม่ตั้งหลักเลยเดี๋ยวก็ใจเย็น รู้สึกจะมีเหมือนอีกเกมมันคล้ายๆแบบนี้จำชื่อไม่ได้นะไม่รู้เกมชื่ออะไร คุ้นๆเหมือนกันไม่ได้เล่นนานมากแล้ว แต่เกมนี้ดูเหมือนแบบภาพอลังการกว่าต้องรอดูแล้วกันนะว่าจะดีหรือเปล่า อ่าตายไปโอ้โห เริ่มเกมมันก็จะตายแล้วเป็นเป็นดาบดีไหมเนี่ยอืม เอ้ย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 ไม่โดน โอ้โหตีธรรมดาเบามากเลือดต้องแบบหลายร้อยอ่ะ ต้องไล่เวทอย่างเดียวแล้วมั้งแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าแบบ จะใช้เวลาลง dungeon เท่าไหร่จะน่าเบื่อไหมแล้วก็จะได้ drop ของอะไรดีๆอาวุธ skill ใหม่ๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวรอดูนะ ตอนแรกมันจะอย่างนี้แหละ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยทำไมวิ่งเร็วกันจังอะโอ้โหโอ้โหดูตายอย่างนี้ตายเรียบร้อย <laughs> วิ่งเร็วมากแบบจะตามติดหลังนี่แหละ นี่แน่ skill เข้าไปนี่แน่ skill โอ้โหนักเวทนี่มันน่ารำคาญมากเลยนะฮะ โอ้ย นี่โจมตีไกลเหรอฮะโจมตีไกลเหรอโอ้โหทีละยี่แปด นี่เนี่ยใช้พลังเวทเดียวตาย งี้ไม่ต้องตีธรรมดาแล้วมั้งใช้เวทอย่างเดียวก็พอมั้งเงี้ย <laughs> โอ้โห skill เกินพี่ก็อือหืออือหืออือหือ นี่ด่านแรกจริงปะเนี่ย เดี๋ยวผมฝึกหลบก่อนให้ตายสิ เฮ้ยแต่มันตายง่ายอยู่นะทุกคนเออตายเร็วอยู่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ อ้าวยังไม่ใช่บอสหลักเหรอยังไปอีกเหรอโอ้โหนี่นึกว่าจบแล้วเนี่ย อันนี้ up status ปะ อยากได้เวทแรงอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว บูละ <laughs> เออเอออยากเล่นเวทอ่ะเออ เฮ้ยทำไมไม่โดนเดี๋ยวต้องหันหน้าเข้าเดี๋ยวแป๊บนะ เอ้ยเอ้ยมันหันหน้าไม่ได้เลยหันหน้ามันตามติดหลังเงี้ย <laughs> โอ้โหแล้วไอตัว skill เวทระยะไกลที่มันป่วนจริงเลย เออ นี่แหละสายหลอยนี่ไงเรียบร้อย นี่แน่ นี่แน่ ไม่โดนอีกนี่แน่สี่ร้อยตีธรรมดายี่สิบแปด skill สี่ร้อย ไม่ต้องตีละธรรมดา skill แล้วกันรอ cooldown skill แล้วก็ใช้เรื่อยๆเลยนะเออ level up แล้ว นี่ up อะไรดี เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> แป๊บนึง แรกๆคงไม่ยากหรอกมั้งเดี๋ยวค่อย up ไปได้มั้ง เออตีเข้าไปเออ นั่นแหละนั่นแหละ เออตีเข้าไป อือหือแล้วมันแบบเดินติดตัวเลย <laughs> มันใช้ skill ยากเนี่ยมันแบบ อารมณ์แบบว่ามันไม่ได้แบบ พอกดใช้ skill ปุ๊บแล้วมันไปที่เมาส์เราไง มันมาที่แบบเหมือนเราหันหน้าเราหันหน้าเข้าหามอนแล้วเรากดใช้ skill อะ skill มันก็จะออกข้างหน้าเราเออประมาณนั้นน่ะ วุ่นวายแท้เอ้ย เดี๋ยวถ้าคนดูเยอะก็อาจจะมี part ต่อไปนะอืมถ้าไม่งั้นก็อาจจะเป็นเหมือนการรีวิวเกมคร่าวๆแล้วกันนะ เพราะยังมีเกมอีกหลายเกมที่น่าเล่นอยู่นะ <laughs> เองที่มันหลอยเก่งจริงฮะ ฮะ จึกเออ แตกไปซะ เมื่อไหร่จะถึงบอสใหญ่เนี่ยอยากรู้แล้วเนี่ยว่าจะ drop ของอะไรบ้าง เมื่อกี้เข้าเกมมาเห็นแบบคนเทพๆอ่ะนะเขาเล่นมานานเนี่ยก็มีแบบพวกออร่ามีชุดมีอาวุธมีปีกโอ้โหเท่มากเลยอะเมื่อกี้เห็นแบบแสงแบบฟุ้งฟิ้งมากอยากได้เลยอะงี้ต้องเล่นซะละ <laughs> ก็เลยเข้ามาสักหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ยโอ้โหดูดูมันวิ่งดิทุกคนมันเร็วไปปะดูดิมันตามสับผมข้างหลังเลยคือผมหยุดปุ๊บผมโดนจิ้มหลังแน่นอนอันนี้ เอ้ยโห <laughs> skill เราน่าจะไม่แรงพอนะถ้าแบบแรงพอน่าจะแบบตุ้มเดียวตายตุ้มเดียวตายอะไรอย่างเงี้ยนะเออเดี๋ยวรอดู skill หลังๆแล้วกันนะ เดี๋ยวจะเล่นสักประมาณสามรอบแล้วกันนะอืมลงให้ดูคร่าวๆนะว่ามันมีอะไรแจ๋วบ้างสำหรับเกมนี้นะ เฮ้ยนี่แน่ นี่แน่เออตายไป เมื่อกี้ป่วนจังเลยนะฮะฮะอันนี้ก็หลอยฟรีเลยนะแหม ได้ทีเอาใหญ่ อ่าโอ้โห เมื่อไหร่จะถึงบอสเนี่ยโอ้โหเยอะมากมาให้หมดเลยมา <laughs> เดี๋ยวล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอ้โหยิงกันมันเลยเฮ้ยเฮ้ย เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มั้ง <laughs> มั้งนะ โอ้โหอยู่วงเวทตรงพื้นก่อน อือ เอาดิจุกเอาอย่างเดียวก็ได้มาสายจุกเฮ้ยโห ไม่คุ้มเลยเนี่ย <laughs> ไอพวกนี้นี่มันอื้อ มายืนเรียงกันดูมันไล่เวทอือไอ level up เลยเว้ยมาดิไม่กลัวแล้วมา เมื่อกี้แกทำอะไรฉันฮะฮะเมื่อกี้ทำอะไรทำอะไรฮะ โอ๊ย ตายยากแล้วด้วย <laughs> ยังจะเหลือเลือดอยู่หย่อมหนึ่งอีกนะแหม เอาอะไรดี เวทไหม เวทเราต้องแรง เออ นั่นแหละ <laughs> เน้น skill เวทไว้ก่อนจะได้โจมตีแรงๆนะ เพราะโจมตีธรรมดาเบาเบาเบามากเลย นี่บอสปะเนี่ย เออ เฮ้ยก็ตายง่ายอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill อะไรแรงไหมเนี่ย เออ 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 ไปดิ หกร้อย เออ อีกทีเดียว จิ้มเลย เออ เฮ้ย เหลือเลือดทำไมอีกนิดนึง เออ โอ้โหกว่าจะตาย drop อะไรบ้างอะ เดี๋ยวเรากลับกันแล้วกันนะ น่าจะใส่ของในนี้ไม่ได้ปะ เหมือน drop เป็นคาถาเวทกับเหมือนรองเท้าอ่ะ เดี๋ยวรอดู โอ้โห แต่ละคน <laughs> ความเอฟเฟกต์อลังการนี่มันอะไรกัน ไหนกระเป๋า อันนี้ปะอ๋อ นี่ไง อันนี้คาถาเวทนี่ ใส่ไปเลย แล้วเหมือนได้ skill stab เพิ่มปะ มันก็โจมตีดีเหมือนกันนะ เอาไหม มาลองสองอันได้ปะ อ๋อ อืมฮึอ๋อ มีค่าเวท มีค่ากายภาพ แสดงว่าน่าจะมีแค่สองสายปะอ่า ถือคาถาเวทละ อ่ะ เดี๋ยวไปลองลงดันอีกรอบ ดูซิว่ารอบนี้จะได้ของดีเขาบ้างหรือเปล่า สีฟ้าไม่น่าดีเท่าไหร่ น่าจะแค่แรปะ อย่างที่เล่นเกมอื่นๆทั่วๆไปอะนะ อย่างที่บอกเนี่ยเกมแนวนี้เป็นเกมที่แบบว่าเล่นเหมือนลง dungeon อะนะ ให้เราไปลง dungeon สนุกๆกับเพื่อน หรือว่าเป็นแบบสี่คนอะไรเงี้ย ไปช่วยกันลงสู้แล้วแบบนี้แหละ แล้วก็ลงตีบอสนะ อันนี้ผมลงคนเดียวนะ ก็อาจจะไม่ได้เห็นคนอื่นมาร่วมสู้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวลงด่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบให้เราแบบอัปเกรดเลเวลเพิ่มขึ้นอีก ของก็จะเพิ่มระดับเพิ่มขึ้นอีก สีเหลือง สีทองอะไรพวกเนี้ยนะ อืม เราจะได้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะ และอย่างที่เห็นนะ โอ้โห ทุกคน ชุดหลังๆนี่เอฟเฟกต์มันอลังการมากจริงๆ ค่อนข้างจะสวยเลยนะ ช่วงนี้นี่เล่นเกมแบบว่า เล่นเกมดังๆแล้วไม่ค่อยเกิดเลยทุกคน ไม่ค่อยมีใครมาดูช่องผม เพราะว่าเกมดังๆอ่ะมันมีคนไปดูช่องอื่นกันหมดนะ อืม ข้อมูลที่เราได้มากับช่องเขาก็คล้ายๆกันไหม เพราะฉะนั้นก็คนไม่ค่อยจะดูเท่าไหร่ <laughs> เพราะอาจจะไปเล่นเกมอื่นนะ อืม ที่มันไม่ได้ดังมากนะ เอาแบบว่าอยากเล่นนะ และหลายเกมนะผมเห็นว่าเป็นเกมดีๆทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครเอามาลงกันใน YouTube นะ อืม เดี๋ยวก็จะเอามาลงเรื่อยๆนะ ตอนนี้ ไอ ดี หลักก็ว่างแล้ว <laughs> ก็หาเกมเล่นกันสนุกกันหน่อยดีกว่า อืม นะ <laughs> โจมตีไปด้วยอะ ทำ damage ไปเรื่อยๆ เออ แรงอยู่นะทุกคน หกสิบ ก็ไม่ได้แย่นะ แต่เวลสามก็ราวๆนี่แหละมั้งนะ อืม เออ นี่ถือว่าเราจบไวมากนะ เมื่อต่างกับไอ้ต้นไม้ตอนแรก <laughs> โอ้โห ไม่ไหวเลยรอบนั้น มา เดี๋ยวดูซิว่าบอสจะเดินกี่ทีตาย โดน จะโดนแน่ ก็โดนแน่ อืม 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 ทุบ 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 เออ เรียบร้อย เออ รอบนี้ลงไวแล้วทุกคน easy เลยปะเนี่ย นะ รอบเนี้ย แล้วเดี๋ยวก็ลงระดับเพิ่มความยากไปเรื่อยๆนะ เหมือน ก็เหมือนเกมทั่วๆไปแหละนะ แบบว่ายิ่งลงระดับยากขึ้น ยิ่งลงยากสุดมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้ของดีนะ อืม มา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 กันหมดเลยเมื่อกี้ทำแสบเลยนะพวกเองเนี่ยหึ อือตายซะ นี่ไงนี่ไง damage นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยอย่าติดมันติดขอบทุกคน <laughs> วิ่งขึ้นเนินไม่ได้เหรอเนี่ยนึกว่าขึ้นเนินได้ วิ่งติดขอบเฉยนี่แน่ เออรอบนี้ถือว่าผ่านไวอยู่นะ ใช้ได้เลยรอบนี้ มามาให้หมดเลยมา เออ ทีบึ้มอ่าอย่างเงี้ย แรงอยู่แรงอยู่ level up แล้วด้วย โอเคสวย นี่ไงถือว่าตายง่ายขึ้นเยอะทุกคน เราได้อาวุธใหม่มาเนี่ย damage มันก็เลยเพิ่มขึ้นเยอะเลย เพิ่มเวทอะไรตอนนี้ อาจจะเล่นเป็นนักเวทก็ได้นะมันดูน่าสนุกดีอะ ไม่รู้เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับของเลย <laughs> เพราะว่าเกมนี้ผมเห็นเมื่อกี้เหมือนจะออกไปแล้ว reset ค่า status ได้เรื่อยๆนะ อาจจะเปลี่ยนได้ระหว่างเป็นสายดาบก็ได้สายเวทก็ได้นะ อืม อืม น่าจะอีก อีกด่านหนึ่งน่าจะถึงบอสแล้วอืม เคลียร์ตรงนี้ไปก่อนอ่า เออแล้วสำหรับเกมมือถือทุกคน น่าจะเป็นวันที่เก้านะอืมจะเป็นเกมไม่ที่มาทุกคนโตเกียวกูเบรกเดอะเชนเออผมจะเล่นอยู่นะ ชอบชอบอยู่แล้วเป็นโตเกียวกูนี่ชอบดูมากเป็นอนิเมะเรื่องโปรดผมเลยนะ ใครยังไม่ดูไปดูนะทุกคนสนุกมากโตเกียวกูอ่ะ สุดยอดถือว่าเป็นการ์ตูนที่สั้นไปหน่อยจบเร็วไปหน่อยนะแต่มันก็โอเคแหละแต่อยากให้จบนานๆ <laughs> โทริโกะก็ไม่มาทีให้ตายสิอยากดูมากเลยอะ มีแต่ภาคเก่าๆอะ อืม อือหืออือหือ อุ๊ยวิ่งติดวิ่งติดนี่แหละเราจะตายตรงวิ่งติดทุกคน วิ่งติดอ่ะ อืม เรียบร้อย มาบอส เอ้าเหลืออีกตัวเหรอก็ว่ายังไปไม่ได้ โอ้โหเลือดเหลือแค่นี้ด้วยนะประเด็น แกต้องมอบของดีๆให้ฉันได้แล้วนะบอส ไม่ได้แล้วนะรอบนี้มา เฮ้ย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 โดนแล้วเฮ้ยเกือบโอ้โหเกือบตาย อาจจะตายปะหรือว่าชนะบอสก่อนอ้าวชนะก่อน นี่ไงของม่วงมาแล้วทุกคน โอ้โหจะเป็นของดาบแฮะ อืมอันนี้อะไรอ่ะโอ้โหอันนี้ก็ท่าดาบ <laughs> โหมาขนาดนี้ต้องเล่นดาบแล้วปะ ไม่ตายสิ อย่างที่บอกทุกคน <laughs> สายอาชีพอะไรไม่รู้อ่ะเกมเลือกเราไม่ใช่เราเลือกเกมนะ เดี๋ยวรอดูกัน หลังจากที่ลงมาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามีอะไรขายบ้างนะ อ๋อก็เพื่อ เฮ้ยโอ้โหมีขายเป็นชุดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โหแล้วชุดถูกด้วยนะเมื่อกี้สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux เองอะ นั่นหมายความว่าเกมนี้เป็นเกมที่เอื้อต่อคน มีเงินนั่นเอง โอ้โหอย่างนี้ก็ไม่สนุกอะดีถ้าเอาชุดมาขายแบบเนี้ยถ้าแบบแค่เป็น game pass อย่างเงี้ยยังพอรับได้ใช่ป่ะทุกคนที่แบบว่าเราเอา game pass เพิ่ม drop เพิ่มโชคอะไรพวกเนี้ยมันก็ได้นะ ส่วนได้ของดีไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรานะแต่ถ้าแบบเอาชุดมาขายเป็นเซตอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบว่า มันเอื้ออำนวยเกินไปอะนะมันทำให้แบบการเล่นเกมมันแบบ สำหรับคนมีเงินมันเล่นง่ายอะนะอืม ก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะทุกคนอืมไม่อยากให้มีระบบนี้เลย <laughs> นึกถึงไอ้นี่เลยคาบาวโมบายอะ ตอนแรกลงดันหาของก็สนุกดีอยู่แล้ว ไม่น่าเอาแบบ ชุดมาขายสุ่มเลย <laughs> อ่ะอีกสักด่านแล้วกันตอนนี้เปลี่ยนเป็นเซตดาบเรียบร้อยแล้วปะอืมไป ตอนนี้เล่นแบบกายภาพแล้วน่าจะโหดขึ้นเยอะปะ ดูซิว่าจะต่างจากเวทมนต์เยอะหรือเปล่านะ อย่างที่บอกนะทุกคนที่เป็นโจมตีระยะเขาเรียกไงโจมตีกายภาพมันก็ระยะสั้นนะอืม มา รอบนี้มาเล่นเป็นสายดาบกันบ้างหลังเมื่อกี้เล่นเป็นเวทนะ <laughs> ถ้าดาบจิ้มนี่แบบอะไรครับเนี่ย เฮ้ย ทำไมใช้ดาบแต่มีแบบเป็นเวทออกไปอ่ะ ใช่เหรอ ดาบเวทเหรอ <laughs> แต่เบาไปนะเบามากอ่ะเมื่อกี้เห็นเลขแวบๆเท่าไหร่นะ โอ้โหแต่ skill แรงมากทุกคน โอ้แต่ก็ดาบกายภาพเนี่ยไม่ใช่ดาบเวทนี่นา อืม เฮ้ยเดี๋ยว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 เปลี่ยนได้ด้วยเหรอ เอ้าเปลี่ยนอาวุธได้ด้วยแฮะนี่ก็เปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้แต่ว่า skill เวทไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนได้ป่ะ นั่นอืมนั่นเล่นเป็นดาบแล้วกันนะเล่นดาบต่อ สิบห้า <laughs> ไม่ damage อะเบาเบาเอ้ยแต่ skill แรงมากไอ้ skill ดาบฟันอะฟึบดูดิตายเลยทีเดียว เอาละทุกคน เฮ้ยลืม reset โอ้โหนี่แหละมั้งเหตุผลที่มันเราโจมตีเบาอะทุกคนเราไปอัพเวทอยู่แล้วเราใช้กายภาพนะ อ่ะ <laughs> เอาเวทเลยแล้วงั้นได้ไหมไม่ได้ พอแกโอ้โหแรงมาก เรียกได้ว่าแรงขึ้นเยอะเลยนะ skill รูปดาบเนี่ย easy เลยทีนี้ลงอย่างไวบอกเลย มาลุยน่าจะจบภายในไม่กี่นาทีนะถ้าอย่างเงี้ย ปาดปึ๊บ เรียบร้อยสวยงามงี้ก็ลากรวมแล้วก็ปาดทีเดียวได้เลยเนี่ย สวยงามโอ้โหตายง่ายเลยทีนี้ ฟึบอ่า เอาละทีนี้กลายเป็นเกมโหมด easy แล้วทุกคนต่างจากตอนแรกเลยไหม <laughs> หลังๆมันยิ่งกว่านี้อีกนะทุกคนช่วงแรกเราอย่าเพิ่งไปตัดสินเกมที่ช่วงตอนแบบเริ่มเล่นแรกๆนะเพราะเรายังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะ มันอาจจะมีแบบของดีให้เราสนุกไม่น่าเบื่อมากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะ เออเออโดนนี่แน่ อืม สำหรับคนที่ดู Anime Champion Simulator นะทุกคน ตอนนี้ได้ตัว Godly Cosmic มาตัวหนึ่งนะ เป็น ตอนแรกว่าจะไปลงอัปเดตแหละ แต่ทีเนี้ย <laughs> มันลงอันนี้ไม่ทันทุกคน มันแคปไม่ทัน ได้เป็นกรมา อืม แล้วเพิ่งรู้ด้วยนะทุกคนว่ากรเวลาใช้อันติมีเสียงอันติด้วยนะ เออ ไอที่ลองเล่นลองฟังดูนะทุกคน เสียงแบบหลอนๆน่ะ เหมือนแบบ เพลงผีสิงอ่ะ <laughs> อืม เออ เป็นตัวละครที่แบบว่าเวลาใช้อันติมีเสียงนะ ค่อนข้างจะดูแบบ ดูสวยกว่าคนอื่นเขาอะนะ เออ เออ โห easy mode เลยปะเนี่ย ปาด ปึ๊บ level up แทง ปึ๊บ ตาย one shot kill เออ โอ้โห ง่ายเลยทีนี้ บอยแกต้องโดนฉันแล้วล่ะตาเนี้ย อ่ะ อัพเลือดไปก่อนนะ โอ้โห เพิ่มมาติดเดียวเอง แน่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  skill อย่างนี้อีกแล้ว ต้องโดนแล้วปะ อือแทงไปที เอ้ย ได้ดาบม่วง โอ้โห ให้เราเล่นกายภาพแล้วปะเนี่ย ได้ได้ อย่างนี้ก็ได้สิครับ <laughs> ไป กลับเมืองกัน อ่า โอเค เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนสิ ปึ๊บ อ่า ตอนนี้ก็เป็นของม่วงสองชิ้นแล้วนะ อ่ะ โอ้โห ท่าการฟันนี่แบบนะ โอ้โห ดูคนอื่น อ่ะ สำหรับตอนนี้ก็เป็นถือว่าเป็นแนะนำเกมแล้วกันนะ ถ้าอยากให้ผมเล่นต่อยังไงก็ลองพิมพ์บอกได้นะทุกคน นะ อืม อ๋อ ไม่มีท่าด้วยฮะ <laughs> ไว้มาเจอกันใหม่แล้วกันนะ สำหรับเกมต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมอะไรค่อยว่ากันแล้วกันนะ โอ้โห ดูเอฟเฟกต์อลังการปะ ดูดิ สกง skill ดูดิ อาวุธ โอ้โห <laughs> ดูดิ ดูดิ สวยอ่ะ อืม น่าเล่นปะ เป็นไงบ้างทุกคนเกมนี้สนุกกันหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าคนดูเยอะผมก็จะมาลงตอนต่อไปให้แล้วกันนะครับ กลับมาพบกับ tomuto ในตอนต่อไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ